สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Fantasy BB Lover กันอีกครั้งนะคะ วันนี้ BB ก็จะมาเล่าเรื่องเล่าของนกแก้วจุฬามันนะคะ ชื่อตอนว่านางชัยศิริและศรีทัตผู้เป็นทาสเสน่หานะคะ ก็ เรื่องราวก็ต่อมาจากที่นกขุนทองโสมิกาเล่าเรื่องราวของตนจบนะคะ นกแก้วจุฬามันก็เล่าเรื่องราวของตนต่อนะคะ แล้วก็ นกแก้วจุฬามันเนี่ยก็เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงตอนที่ตนเองยังเป็นลูกนกอยู่ ตอนนั้นนะคะ มีคนนำเขาไปขายให้กับพ่อค้าเศรษฐีผู้หนึ่งนะคะ ที่ชื่อว่าสาครทัต ชายผู้นี้เป็นพ่อม่ายมีลูกสาวหนึ่งคนนะคะ ชื่อนางชัยศิริก็คือหญิงผู้นี้นะคะ และเนื่องจากที่สาครทัตเนี่ยใช้เวลาทั้งหมดในการค้าขายของตนเอง จึงไม่ค่อยมีเวลาที่จะอบรมสั่งสอนลูกสาวนักนะคะ เขาเลี้ยงลูกสาวอย่างปล่อยปละละเลย นางชัยศิริผู้นี้จึงเป็นหญิงที่ประพฤติตนตามอำเภอใจนะคะ แล้วก็ชอบหว่านเสน่ห์ใส่ชายหนุ่มนะคะ จึงมีชายหนุ่มมา ชอบพอตนเองมากมาย และในแต่ละวันน่ะ นางจะไม่ยอมให้ชายตามนางน้อยกว่าครึ่งโหลนะคะ และนางก็รื่นรมในการรับแขกชายหนุ่มนะคะ เมื่อชายหนุ่มมาเที่ยวหาอะไรเงี้ย และถ้าชายผู้ใดนะคะทำกริยาหึงหวงต่อนางชายผู้นั้นก็จะไม่ได้รับความสนใจจากนางอีก เมื่อนางชัยศิริผู้นี้อายุ 13 ปีนะคะ ก็มีชายหนุ่มผู้หนึ่งที่ชื่อว่าศรีทัตก็คือชายผู้นี้ศรีทัตผู้นี้ไปค้าขายอยู่ที่เมืองอื่นมาหลายปีนะคะ และเพิ่งกลับมาที่บ้านเมืองเกิดนะคะ และชายผู้นี้ก็เคยรักนางชัยศิริ ตั้งแต่ที่นางยังเด็กๆ และพ่อของเขา ก็ยังเป็นเพื่อนของสาครทัตผู้เป็นบิดาของนางชัยศิริด้วย และเมื่อเขากลับมานะคะ เขาก็กล่าวแก่บิดาของตนว่า เขาอยากได้นางชัยศิริเป็นภรรยา แต่ว่านางชัยศิริเนี่ย เป็นหญิงที่ ไม่ต้องการความเห็นจากบิดาในการหาคู่ครองในการแต่งงาน ตอนแรกนางทำทีเหมือนจะตกลง ทำให้ศรีทัตดีใจมาก แต่ว่านาง ก็บอกกับศรีทัตว่านางแค่ชอบศรีทัตในแบบเพื่อนเท่านั้น ไม่ใช่แบบคนรัก ศรีทัต ได้ยินเช่นนั้นนะคะ ก็รู้สึกเสียใจและคิดจะฆ่าตัวตายนะคะ แต่ว่าพอมีสติก็ตัดสินใจไม่ฆ่าตัวตายนะคะ เพราะว่าการฆ่าตัวตายไม่ก่อให้เกิดประโยชน์อะไรเลย ส่วนนางชัยศิริเนี่ย เมื่อเวลาผ่านไป ก็รู้สึกเปลี่ยนใจ ยอมแต่งงานกับศรีทัตนะคะ และทำให้ศรีทัตดีใจมาก และเมื่อทั้งสองแต่งงานกันแล้วนะ ฝ่ายนางชัยศิริเนี่ย เมื่อแต่งงานแล้วก็ รู้สึกเบื่อสามีจนถึงกระทั่งเกลียดสามี สามีเอาอกเอาใจอย่างไรก็ไม่พอใจสักอย่างนะคะ และนางเนี่ยไปเสน่หาชายหนุ่มเสเพผู้หนึ่งเข้า ซึ่งชายหนุ่มเสเพผู้นั้นนะก็ไม่เคยรักนางเลยนะ จนในที่สุดนางรัตนาวดีเนี่ย ก็รู้สึกห้ามใจตนเองไม่ได้ละ ในคืนหนึ่งนะคะ ในขณะที่ศรีทัตหลับอยู่ นางจึงย่องออกมาจากเรือน แล้วก็มุ่งหน้าไปยังบ้านของชายเสเพลนะคะ ในขณะที่ นาง กำลังเดินทางไปก็มีโจรผู้หนึ่งเห็นนางเข้าแล้วก็เห็นว่านางสวมเครื่องประดับมีราคา จึงคิดที่จะปล้นนาง ก็เลยเดินตามนางไป และเมื่อนางชัยศิริไปถึงบ้านชายเสเพผู้นั้นก็เห็นชายเสเพนอนหลับอยู่ นางจึงคิดว่า ชายหนุ่มเสเพผู้นี้ เมาไม้ก็เลยเข้าไปหา แต่ที่จริงแล้วนะคะ ชายเสเพผู้นั้นตายแล้ว เพราะถูกโจรแทงตายก่อนที่นางจะไปถึงนะคะ นางจึงไม่รู้ว่าตนเอง กำลังกอดรัดศพชายเสเพลอยู่ และในขณะนั้นนะคะ ปีศาจตนหนึ่งที่นั่งอยู่บนต้นไม้หน้าบันไดเรือนของชายหนุ่มเสเพลนะคะ เห็นหญิงสาวเนี่ยแสดงเสน่หาต่อศพจึงคิดสนุกนะคะ ปีศาจตนนั้นน่ะจึงเข้าสิงร่างศพของชายเสเพ แล้วทำการเล้าโลมนางชัยศิริ หญิงสาวก็ดีใจนะคะ ก้มหน้าเข้าไปหา ปีศาจก็เลยกัดจมูกของนางแหว่งนะคะ แล้วก็ออกจากศพกลับไปนั่งหัวเราะอยู่บนต้นไม้นะคะ ฝ่ายนางชัยศิริเมื่อจมูกของตนเองแหว่งก็ตกใจและรีบกลับบ้าน นางรีบเข้าไปในห้องนะคะ มือกุมจมูกและก็ร้องคร่ำครวญ จนชาวบ้านได้ยินแล้วก็คิดว่าศรีทัตผู้เป็นสามีของนางกระทำต่อนางศรีทัตนะคะ พยายามปฏิเสธ แต่ว่าก็ไม่มีผู้ใดเชื่อนะคะ เขาจึงถูกจับไปไต่สวน พระราชาของเมืองจึงสั่งลงโทษศรีทัตแต่ว่าเมื่อโจรนะคะ จำได้ไหมโจรที่ตามนางชัยศิริไปที่ คิดว่าจะไปปล้นนางชัยศิริเมื่อคืนวันนั้นนะนั่นแหละ ก็คือ เมื่อโจรนะคะ เห็นเหตุการณ์ในคืนนั้นทั้งหมดรู้เรื่องเข้าก็เกิดความยุติธรรมขึ้น จึงไปเล่าเรื่องในคืนนั้นทั้งหมดให้เจ้าเมืองฟัง ยกเว้นเรื่องที่ตนเองฆ่าชายหนุ่มเสเพผู้นั้นตายนะ พระราชา ก็เลยรับสั่งให้คนไปดูศพของชายเสเพล ว่ามีจมูกของนางชัยศิริอยู่ที่ปากของศพหรือไม่ และก็เป็นเช่นนั้นนะคะ นางชัยศิริ ก็เลยได้รับโทษนะคะ โดนโกนผมแล้วก็คิ้ว แล้วก็นำตัวไปขึ้นขี่ลา แล้วก็เที่ยวประจานรอบพระนครนะคะ เสร็จแล้วก็ถูกขับไล่สู่ป่านะคะ ส่วนศรีทัตผู้เป็นสามีเนี่ยก็พ้นผิดนะคะ และ เรื่องเล่าของนกแก้วจุฬามันก็จบลงนะคะ และนกแก้วจุฬามันเมื่อเล่าจบ ก็บอกแก่ ทุกๆคนว่าข้าพเจ้าจึงจำเอาไว้ว่า หญิงทั้งหลายเกิดมาเพื่อทำลายความสุขแห่งชายเท่านั้น นกแก้วจุฬามันจึงไม่อยากมีคู่นะคะ และเมื่อนกขุนทองแล้วก็นกแก้วนะคะเล่าเรื่องของตนเองจบแล้วนะคะ ก็เกิดการถกเถียงกันยกใหญ่อีก นกขุนทองก็ติเตียนชายแล้วก็ยกยอหญิง ส่วนนกแก้วก็ยกยอชายแล้วก็ติเตียนหญิงนะคะ ส่วนพระรามเสนและนางจันทราวดีนะคะ ก็ถกเถียงกันเช่นกันนะคะ เวตาลผู้เล่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยให้พระวิกรมาทิตฟัง จึงถามพระวิกรมาทิตว่า หญิงจะชั่วกว่าชาย หรือว่าชายจะชั่วกว่าหญิง ถ้าหากพระองค์เสด็จอยู่ที่นั่นด้วยปัญหาคงจะได้รับคำตอบที่ถูกต้อง พระวิกรมาทิตก็เลยตอบว่า หญิงย่อมชั่วกว่าชาย เพราะชายถึงจะชั่วปานใดก็ยังรู้ผิดรู้ถูกอยู่บ้าง ส่วนหญิงไม่รู้อะไรเสียเลย เวตาลได้ยินก็หัวเราะแล้วก็พูดว่า พระองค์ทรงเห็นเป็นเช่นนั้น เพราะเป็นชายดอกกระมัง และเวตาลก็บอกว่า เขายินดีที่ได้ยินคำตอบของพระวิกรมาทิตนะ เพราะคำตอบเนี้ยทำให้เขาได้กลับไปที่ต้นอโศกอีกครั้ง และเวตาลก็ลอยออกจากย่ามของพระวิกรมาทิตนะคะ แล้วก็กลับไปยังต้นอโศกตามเดิม และเรื่องเล่าก็จบลงตรงนี้นะคะ แล้วมาฟังนิทานเวตาลกันต่อในคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้บีบีขอตัวก่อนก็แล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย